สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้ผมจะพูดถึงการผสมพันธุ์หรือการพัฒนาสายพันธุ์ไก่ ตามแนวทางของผมนะครับ โดยผมจะเริ่มจาก ไก่ทั้งหมด3ตัว โดยมีตัวผู้1ตัวแล้วก็ตัวเมีย2ตัวนะครับ โดยตัวผู้ผมจะให้ชื่อว่าพ่อ A และแทนด้วยสีแดง แล้วก็ ตัวเมีย อีกตัวชื่อ แม่ B ใช้สีฟ้าหรือสีน้ำเงินแทน แล้วก็แม่ C ใช้สีดำแทนนะครับ โดยไก่ทั้ง3ตัว นี้ ไม่ว่าเพื่อนจะเล่นสายพม่าหรือสายเชิงหรือยังไงก็แล้วแต่ เพื่อนๆควรจะ ให้ชั้นเชิง ลีลาการชน แล้วก็แผลไปในทิศทางเดียวกันนะครับ โดยเริ่มแรก สเต็ปพื้นฐานทั่วไปซึ่งผมว่าเพื่อนๆก็ทำอยู่แล้วก็คือ ใช้ พ่อ A คู่ที่1นะครับพ่อ A กับแม่ C ผสมกันครับ คู่ที่2ก็จะเป็นพ่อ A กับแม่ B ซึ่ง เราก็จะได้ชั้นลูกมาครับก็จะเป็นสีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นชั้นลูก แม่ B กับพ่อ A นะครับ สีก็จะแบ่งเห็นไหมครับเพื่อนถ้าลงสีแล้วจะเห็นชัด อันนี้ก็จะเป็น ชั้นลูกของพ่อ A กับแม่ C ซึ่งสเต็ปพื้นฐานทั่วไป ผมว่าเพื่อนๆก็น่าจะทำกันอยู่ก็คือเอาชั้นลูกกับชั้นลูกมาผสมกัน มันก็จะเป็นชั้น inbreed นะครับ โดยการผสมแต่ละครั้งในนี้อันนี้ส่วนตัวผมนะครับ ผมจะเก็บไว้ ชุดละ1คู่เก็บไว้ทั้งตัวผู้ตัวเมียตัวผู้ตัวเมียนะครับ <coughs> หรือว่า เพื่อนๆจะเก็บไว้หลายคู่ก็ได้นะครับเผื่อมันตายบ้างอะไรบ้างเพราะผมก็เคยแล้วเก็บไว้คู่เดียว ตายก็มีครับ หลังจากนั้น ก็ตามสเต็ปครับเพื่อนๆ เอาตัวผู้ ก็คือตัวผู้ ของชั้นลูก แม่ B กับพ่อ A ผสมกับ ตัวเมีย ชั้นลูกพ่อ A กับแม่ C ครับ โดยเวลาผสม ผมจะผสมทั้งสองฝั่งนะครับก็คือตัวผู้ ผมจะไม่เก็บไว้แบบว่าผสมคู่เดียวนะครับเพื่อนๆอย่างเช่นตัวผู้พ่อ A แม่ B ผสมกับตัวเมีย พ่อ A แม่ C แล้วก็ตัวผู้พ่อ A ก็คือตัวลูกของพ่อ A กับแม่ C ผสมกับ พ่อ A กับแม่ B ที่ผมทำอย่างนี้เพราะว่าผมไม่รู้ว่า ถึงแม้ว่าสีมันจะเหมือนกันนะครับถ้ามาผสมกันแล้วอ่ะ ผมไม่รู้ว่าทางฝ่ายไหน เขาจะถ่ายทอด พันธุกรรมได้ดีกว่ากันหรือว่าเลือดทางไหนมันจะเข้ากันมากกว่ากันนะครับผมก็เลยใช้วิธีนี้ ซึ่งเมื่อเราผสมกันแล้ว เนี่ยนะครับ อันนี้คือ เพื่อนๆดูนี้ก่อน อันนี้ก็คือชั้นลูกนะครับ จากเมื่อกี้นี้ ชั้นลูก ทั้ง แม่ B แม่ C นะครับ แล้วผสมกันพอผสมกันเสร็จปุ๊บเราก็จะได้ลูกเรียกว่ามันก็จะเป็นชั้นอินบีดแล้วครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ เพื่อนๆสังเกตสีแดง มันก็จะมากกว่า ชั้นลูก แต่ว่าที่เพื่อนๆสังเกตคราวนี้ก็คือ เมื่อ เป็นชั้นอินวีดแล้วก็คือเป็นชั้นหลานแล้วเนี่ย เพื่อนๆเห็นไหมครับจาก2สีแรก จาก2สีแรก จากที่มี2สี ตั้งแต่ตอนต้นนะครับเพื่อนๆตรงเนี้ย โดยเริ่มจากแม่มันจะมีทั้งหมด3สี มันก็จะมาอยู่ทั้งหมด3สีเนี่ยเอาง่ายๆมันจะมารวมกันในชั้น อินบีดแล้วคือชั้นตัวนี้เห็นไหมครับเพื่อนๆ ซึ่ง step ต่อไปในชั้น inbreed นี้ผมจะหยุดไปแค่นี้ก่อน แต่ที่ step ต่อไปอีก step หนึ่งที่ผมทำก็คือ ผมจะใช้ ชั้นลูก อันนี้จะเป็นลูกของแม่ B ใช่ไหมครับเนี่ยอันนี้คือพ่อ A แม่ B นี่คือชั้นลูกอยู่นะครับซึ่งเราจะ เอาไปผสมกับแม่ C ซึ่งเราจะได้ เขาเรียกว่าจะเรียกว่าสายอีกสายหรืออีกเหล่าหนึ่งหรืออีกชุดหนึ่งดีกว่า หรือเรียกว่าอีกชุดหนึ่งดีกว่าครับเพื่อนๆ A B C เห็นไหมครับเพื่อนๆ อีกฝั่งหนึ่งผมก็จะทำเหมือนกันก็คือจะเอา ชั้นลูกแม่ C เนี่ยตัวผู้มาผสมกับแม่ B เห็นไหมเพื่อนๆอันนี้ยังเป็นชั้นลูกผสมนะครับไม่ใช่ชั้นหลาน ซึ่งเราก็จะได้เป็นแบบว่าตอนนี้ถ้า เราจะมีไก่ทั้งหมด3จะเรียกว่าไงดีอะจะเรียกว่า3สาย หรือ3ทางหรือ3เอาเรียกว่า3สายแล้วกันเพื่อนที่เราแยกไว้เห็นไหมครับอันนี้สายที่1เห็นไหมครับเพื่อน สายที่2อันนี้แต่สายที่1คือสายไหนก็คือสาย นี้เพื่อน พ่อแม่เดิมที่ผสมไว้เห็นไหมเพื่อน มันจะเป็นแค่2สี แต่คราวนี้เมื่อเราผสมแล้วอย่างเงี้ยมันก็จะเป็น3สีเห็นไหมเพื่อน แต่ที่สังเกตคือ เมื่อเราลูกพ่อ A แม่ B เนี่ยผสมกับแม่ C ปุ๊บ เราก็จะได้เป็นชั้นหลาน อันนี้เขาเรียกว่า อันนี้ลูกของพ่อ A แม่ B ใช่ไหมครับ ถ้าพูดให้เข้าใจง่ายไม่งงก็คือไปแต่งงาน มีเมียแล้วลูกมีเมียเอาให้ง่าย แล้วก็มีชั้นหลาน แต่ว่าเนี้ย แต่งลูกเสร็จปุ๊บ อันนี้คือลูกของแม่ B แต่งงานผสมกับ C ชั้นต่อไปก็จะเป็นชั้นหลานของแม่ B ตัวนี้นะครับเพื่อนๆชุดเนี้ยจะเป็นชั้นหลานของแม่ B แต่จะเป็นลูกของแม่ C เห็นไหมเพื่อนๆ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับเพื่อนๆ ฝั่งนี้คือ เราเอาลูกของพ่อ A แม่ C มาแต่งงานหรือผสมกับแม่ B เพราะฉะนั้นชุดนี้ก็จะเป็น ชั้นหลานของแม่ C แต่ว่าจะเป็นลูกของแม่ B เพื่อนๆสังเกตแถบสีไหมครับเพื่อนๆมันก็คือจะมารวมกันละ3สีแต่2ฝั่งเพื่อนๆสังเกตว่า ฝั่งหนึ่ง จะสีดำหรือแม่ C เลือดแม่ C จะสูงกว่าฝั่งนี้เลือดแม่ B สีน้ำเงินเนี่ยจะสูงกว่า ทั้งฝั่ง แม่ C กับพ่อ A เห็นไหมครับเพื่อน สีฟ้าฝั่งนี้สีฟ้าจะเยอะกว่า สีดำกับสีแดง ฝั่งนี้สีดำก็จะเยอะกว่า สีฟ้ากับสีแดงซึ่งที่ผมทำอย่างเงี้ยผมไม่รู้ว่า เวลาเขาเติมเต็มกันไอ้ที่คาดหวังไอ้ที่จินตนาการไว้อะมันจะออกมายังไง ผมก็เลยคิดอยู่ว่า เมื่อเราได้ไก่3ตัวเนี้ย3ตัวเริ่มต้นนะครับเพื่อนๆเนี่ย พ่อ A แม่ B แม่ C 3สีเนี่ย ถ้าเอามารวมกัน แล้วมันจะเป็นยังไงหรือถ้าเลือดฝั่งไหนสูงกว่าเลือดฝั่งไหนน้อยกว่ามันจะเข้ากันยังไงเงี้ยผมก็เลยลองทำชาร์ตออกมาอย่างเงี้ยครับเพื่อน มันจะได้ไม่งงที่ว่าจะได้ไม่งงคือผมจะได้ไม่งงเองครับ เห็นไหมเพื่อน อันนี้ก็ อันนี้จะเป็นชั้นหลานสรุปแล้วคืออันนี้เป็นชั้นหลานแม่ B แต่เป็นลูกแม่ C อันนี้เป็นชั้นหลานแม่ C แต่เป็นลูกแม่ B เห็นไหมครับ เสร็จแล้ว เราก็จะชั้นนี้แหละเพื่อนมันน่าจะเข้ากันบทสรุปแล้ว เราก็เอาชั้นหลานเนี่ยครับ เนี่ยครับ เอาชั้นหลานแม่ B เนี่ย มาทับกับ B ตอนนี้ B จากแม่เห็นไหมครับ B จาก B จากเป็นแม่เนี่ยจะมาเป็นยายแล้ว ก็เอาอันนี้เรียกว่าชั้นหลานทับยายแล้วครับ อันนี้ชุดเนี้ยไอชั้นเนี้ยน่าสนครับ เพื่อนๆสังเกตไหมครับเห็นไหมครับพอทับกันเสร็จแล้วปุ๊บ สีน้ำเงิน ฝั่งนี้ก็จะมากขึ้น เอาหลานตัวผู้ หลาน A B C เนี่ย หลานแม่ B เนี่ยตัวผู้มาทับยาย เนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆเราก็จะได้สองฝั่งไปเรื่อยๆฝั่งนี้เราจะได้ สาย ทางยายหรือทางแม่ B เนี่ยสีฟ้าเนี่ยจะเยอะ ทางนี้ ฝั่งนี้ก็จะเหมือนกัน อันที่เป็นหลานแม่ C ก็คือมาทับยายเห็นไหมเพื่อน สีดำก็จะเยอะกว่าซึ่งผมทำอย่างเงี้ย ผมไม่รู้ว่า มันจะลงคล้ายๆว่าเลือดมันจะเข้ากันหมายถึงว่า เลือดแม่ซีเอ้ยเลือดแม่บีเยอะ เลือดดำแม่ดำขนาดนี้เลือดแม่ซีขนาดนี้พ่อขนาดนี้ มันจะออกมาดีไหม หรือ ถ้าแม่ซี เลือดแม่ซีเยอะ เลือดแม่บีขนาดนี้เลือดพ่อเอขนาดนี้มันจะออกมาเป็นยังไงมันจะกลมกล่อมหรือมันจะลงเหล่าหรือมันจะ เป็นชั้นเชิงหรือวางแผนที่เราต้องการไหมผมก็เลยใช้วิธีนี้ทำไปเรื่อยๆครับเพื่อนๆซึ่งแต่ว่าความสำคัญคือเพื่อนๆเวลาคัดไก่ เลือกไก่มาเพื่อนๆต้องเน้นๆหน่อยนะครับ เน้นแผลเน้นเบอร์เน้นทิศทางเดียวกันให้หมดนะครับอาจจะมาจาก คนละสายกันแต่ว่า อาจจะจากไก่จากคนละที่กันแต่ว่าเชิงชน สไตล์เดียวกันครับเพื่อนๆ เสร็จแล้ว อีกชั้นหนึ่งก็คือที่ผมทำก็คือ ชั้น step ผมว่าเพื่อนๆก็น่าจะเข้าใจกันแล้วอีกชั้นหนึ่งก็คือชั้นนี่ครับปู่ครับ ปู่ A จากพ่อเป็นปู่อะปู่มาทับหลานแม่ B แล้วก็ปู่มาทับหลานแม่ C เห็นไหมเพื่อน เห็นไหมฝั่งนี้สีแดงเนี่ยทีนี้มาบทสรุปก็คือสีแดงเนี่ยชั้นปู่เนี่ยเลือดของปู่อ่ะค่อนข้างจะสูงแล้วแต่ว่าที่ต่างกันสองฝั่งก็คือ ฝั่งนี้ เลือดแม่ซีจะสูงกว่า แม่บี ฝั่งนี้เลือดแม่บีเห็นไหมครับสีฟ้าจะสูงกว่าแม่ซี ซึ่ง ผมไม่รู้ว่า ว่าถ้า ฝั่งไหน ผสมกันมาแล้วหรือว่าฝั่งไหนมันจะถ่ายเขาเรียกว่าอะไรเพราะถ่ายทอด พันธุกรรมหรือ DNA หรืออะไรก็แล้วแต่ฝั่งไหนมันจะถ่ายทอดได้ดีกว่า แล้วฝั่งไหนมันจะเข้ากันมากกว่า ความหมายที่ผมจะสื่อก็คือผมไม่รู้ว่า พ่อ A หรือปู่นี้ จะเข้ากับ ความหมายที่ผมจะสื่อก็คือผมงงเองครับความหมายที่ผมจะสื่อก็คือ พ่อสมมติว่าเลือด ปู่สีแดงนี่เยอะ เลือดแม่ดำแม่ซีขนาดนี้มันอาจจะเก่งหรือว่าต้องประมาณแบบว่า เลือดปู่ขนาดนี้เลือดแม่ซี นิดเดียวหรือเติมเลือดแม่บีเข้าไปมันจะเก่ง ซึ่งถ้าผมว่าถ้าเราทำลายมาขนาดนี้ เราจะ มันผมว่ามันจะชัดเจนนะครับเพื่อนๆแล้วมันจะไม่เสียเวลาเราทำครับ อย่างเช่นอ่ะมันก็ไม่แน่นะเพื่อนถ้าเราเริ่มจากพ่อ3แม่ จาก2แม่1พ่ออย่างเงี้ย ในทิศทางเดียวกันอ่ะพ่อ A แม่ C เราตอนนี้เรารู้ว่าลูกเป็นยังไงละ เสร็จแล้วถ้ามันดีเราก็ล็อกไว้ครับ ล็อกคู่นี้ไว้เราก็ผสมต่อได้เลยเพื่อน ด้านนี้เราก็ลองไปทำต่ออย่างที่ผมอธิบายไปแล้วอย่างเงี้ย พ่อ A กับแม่ B มันอาจจะเข้ากันล็อกกันปุ๊บอาจจะมาแบบ ที่เราต้องการในระดับหนึ่งหรือว่ายังไงก็แล้วแต่อย่างเงี้ยเราก็ล็อกไว้เราก็ผสมคู่นี้ต่อยอดผสมไปเรื่อยๆลายเพราะอันนี้ก็เหมือนกับลูกมีผลงานแล้วถ้ามันเข้ากันนะเพื่อนแต่ถ้ายังไม่เข้าหรือว่ามันได้ในระดับหนึ่ง ผมก็หายไปไหนแล้ว ถ้ายังไม่เข้าก็ทำอย่างที่ผมอธิบายไปข้างต้นนะครับเพื่อนๆไล่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ นี่แหละครับอันนี้ผมบอกกันนะครับว่ามันเป็นแนวทางที่ผมทำมาแล้วผมว่ามันดีในระดับหนึ่งแล้วเวลาเราจะเติมอะไรเข้ามาเนี้ยผมว่ามันง่ายครับเพื่อนๆซึ่งผมว่า มันอาจจะเป็นวิธีที่คนอื่นทำมาแล้วหรือเปล่าแต่ว่าผมก็ขอแชร์ในสิ่งที่ผมทำแล้วผมว่ามันโอเคระดับหนึ่งแต่ความสำคัญคือเพื่อนๆมันอยู่ที่ตรงนี้ครับ3ตัวแรกเนี่ยเพื่อนๆ พยายามหา ถ้าเรารู้ถึง เขาเรียกว่าตั้งแต่ต้นตระกูล3ตัวนี้มาเลยสายที่มันโอเคแล้วอ่ะ มันดีระดับหนึ่งเนี้ย ผมว่าเราก็จะต่อยอดง่าย ถ้ามันนิ่งมาแต่เดิมนะครับแต่ถ้ามันไม่นิ่งหรือเพื่อนๆจะหาไก่แถวแบบ แถวบ้านหรือเพื่อนๆชอบ สไตล์นี้แบบนี้เพื่อนๆก็ลองมาผสมกันก็ได้ครับอย่างเช่นมันอาจจะไม่เหมือนกันทั้ง3สไตล์แต่มัน หมายถึงว่า3ตัวนี้มันอาจจะไม่เหมือนกัน ทั้ง3ตัวหมายถึงสไตล์นะครับแต่ทิศทางคือพม่าคือพม่า จะเชิงจะก่อยก็ไปทางนู้นเลย แล้วเพื่อนๆจะลอง ดูไก่แถวบ้านเพราะยังไงไก่ที่บ้านแถวบ้านเพื่อนผมว่ามันต้องมีอ่ะอย่างที่ คำคลาสสิกที่เขาพูดกันก็คือไก่เก่งไม่เลือกที่เกิดกับเพื่อนๆเพื่อนๆก็ลองดูแถวบ้าน ถ้าเพื่อนๆหาว่าหาสายที่ว่าที่เพื่อนต้องการไม่ได้หรือว่ามันไม่ชัวร์เงี้ยเพื่อนๆก็ดูไก่แถวบ้านเพราะว่าไก่แถวบ้านเพื่อนเนี่ยผมว่าคนเล่นกันน่ะมันก็จะมีอยู่แล้วว่า คือที่ผมจะสื่อคือเพื่อนๆก็มองเห็นไก่แล้วว่ามันเป็นยังไงอะครับอย่างน้อยมันผ่านตาเพื่อนๆว่าเฮ้ยตัวนี้มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ เพื่อนๆก็เอาลองเอามาไขว้กันก็ได้ ถ้ามันจะถอดถอย หรือมันจะ ขยับซ้ายขยับขวาอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็ลองเอามาดูครับ ซึ่งผมว่า ถ้าลองเอามาเข้ากันอย่างเงี้ยถ้ามันเป็นแบบถ้าเพื่อนๆทำอย่างที่ผมลองทำนะผมว่ามันโอเคระดับหนึ่งที่ต้องการเลยเสร็จแล้วเราตั้งสายของเราได้เราก็จะ เติมง่ายแล้วเพื่อนๆเอาตัวเก่งหรือจะเอาของเพื่อนหรือยืมพ่อพันธุ์เขามาเติม หรือว่าจะเอาของสายดังหรือที่เพื่อนๆชอบที่มันทิศทางเดียวกันกับที่เราทำอยู่เงี้ยมาเติมผมว่ามันก็ง่ายครับเพื่อนๆคลิปนี้บอกก่อนนะครับว่ามันอาจจะผิด หรือถูกก็ได้นะครับเพื่อนๆแต่มันเป็นแนวทางที่ผมทำอยู่แล้วผมเห็นว่ามันใช้ได้ระดับหนึ่งผมก็ลองเอามาแชร์ให้เพื่อนๆดูครับ เผื่อเพื่อนๆที่กำลังจะเริ่มหรือว่าทำอยู่แล้ว อาจจะไปเพิ่มเติม หรือว่าจะ เอาไปพัฒนาต่อหรือยังไงก็แล้วแต่ ผมว่ามันก็เป็นทิศทางที่ดีครับอันนี้เพราะว่าที่ผมทำแล้วว่ามันเข้ากันระดับหนึ่งครับเพื่อนๆแล้วก็จะมาลุ้นอีกว่า ไอ้พวกเนี้ย ชั้นปู่ทับหลานแล้วมันจะเป็นยังไงเงี้ยเพื่อนๆเสร็จแล้ว <coughs> เห็นไหมชั้นปู่ทับหลานเราก็จะได้ตัวเมียตัวเมียเสร็จ <coughs> เลือดปู่ค่อนข้างสูงเราเอาสายอื่นมาเติมเงี้ย ผมว่ามันก็น่าจะไปทิศทางที่ดีครับเพื่อนๆ สุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆได้ครอบครัว ปลอดภัยจากโควิดนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ